อ๋อไม่ได้ถ่ายอ่ะ
พี่ดูนะกูเป็นคนแก่นี่มาถ่ายอ่ะ
โอ้เร็วมาก
จริงเขาก็แบบรู้ว่า เราประมาณแบบ
โทรศัพท์ฉันน่ะ
ตอบไวแบบไว
โทรศัพท์ฉันน่ะ แนนโทรศัพท์กูอ่ะ อ๋อกูนั่งทับ
งงเลย เลิกลักแล้วเมื่อกี้เลิกลักแล้ว
เอ้ย เราต้องปิดอันนี้ก่อน
พี่เบนนะ เบนยอหญิง อืม ทำไมไม่ติด สวัสดีค่ะ
อ่ะ
มันเร่งเครื่องกับอัน คอม ไหนพวกนี้ไปไหนหมดวะ อยู่ไหนกันคะ
อยู่
ไอ้นนท์ ถ้ากวนส้นตีนอะออกไปเลยนะ
ทุกคนเห็นคลิป พี่จีเล่นกล้วยแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเรายังไม่ลงลงภาพรวม
เห็นคลิปพี่จี รูปใครคะพี่เบนนะรูปใครรูปใครอะไร รูปใครรูปใครอ่ะ
โทรศัพท์ฉันอยู่อ๋อ
<laughs> ช่วยกูด้วย
ขอโทษขอโทษค่ะ
ไอ้คิมหาโทรศัพท์ตัวเอง
ทำไมหน้าสดจังวะ
เหมือนครั้งนั้นละวันนั้นมันถามแฟนคลับว่าสุภัทรชื่อจริงชื่ออะไร
เอาก็สุพรรณไง อันนี้เป็นคำถามใช่ไหม
จริงๆคลิปจีมีเยอะมากค่ะแต่เกรงใจมันสงสารมัน เฮ้ยคลิปเด็กเอ้ยอันเนี้ยทุกคนสมมติถ้าแบบอยากดูคลิปทั้งหมดอะแบบรวมทั้งหมดตั้งแต่ birthday ชุดสีเขียวจนถึง birthday ในสระว่ายน้ำอะต้องรอติดตามในช่องต้า เพราะเดี๋ยวจะต้าจะตัดลง ซึ่งจะแบบลงทั้งหมดเลยทั้งแบบเก็บเก็บเก็บหมดเลย พี่ต้าไปไหนคะพี่ต้าไปขี้ค่ะ จริงๆจีถ้าใครชอบจีที่ทัศนคตินะคะให้ดูคลิปนี้ <laughs> เออทำไมเราต้องนั่งเอียงวะแป๊บนึง เฮ้ย มันลงอะไร
แง่อะไรไม่รู้
อีบูม ลงเป็นภาพหรือว่าลงเป็นยังไง อันนี้ขึ้นอยู่ว่าต้าจะตัดไหมนะคะแต่ต้าคิดว่าจะเอาคลิปทั้งหมดในวันเกิดของเจียจะมารวมเป็นคลิปวิดีโอเดียวกันซึ่งอยากให้ทุกคนติดตาม ว่าจะเป็นยังไง ทุกคน ทำอะไรกันอยู่บ้าง พรุ่งนี้ใครมาเอาของไปให้จีบ้างคะ พ่อจีไปไหนพ่อจีทำงานค่ะเดี๋ยวมา
รูปนี้
ต้าวันเนี้ยสิบรอบแล้วเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวนี้เขามีโซนใหม่เยอะนะจ๊ะแมน โซนแบบ
ทุกคนลองไปทวิตหาว่าให้พี่ต้าร้องเพลงให้ฟังดูเพลงที่แบบต้าร้องล่าสุด
แต่มึงดูวงดนตรีเขามีเขามีเยอะ เวลาอยู่
สร้อยสวยจังใช่ทุกคน จีซื้อให้
นี่เขาโซนนี่มึงคิดดูดิเขาต้องโซนเยอะ
ใครอยากได้รูปนี้
วันนี้เล่นสดโซนนะโดนข้างนอกสี่วง
เอาไปถ่ายเองด้วย
วงแสดงเขามีโซนใหม่ ถูกปะปกติเราเห็นเวทีเขามีวงเดียวเนี่ยวันนี้เปิดโซนด้านในห้องแอร์
หมดเวลา เดี๋ยวมันเห็นตรงนี้ ต้าช่างตัดต่อขี้แตกส่งฉายาจริง
รอดูพ่อตกกล้วยโอ้โห
ๆโอ้
ตกประมาณยี่สิบรอบได้มั้ง
โทรศัพท์มันอยู่ในเนี่ยเราลองเปิดรูปครอบครัวเอาดู
เยอะปกติแล้วไป ไม่เยอะมือ
รูปล่าสุด
เดี๋ยวเรารอต้ามาแต่แบบเราจะไม่บอกว่าเราไลฟ์สดกันเดี๋ยวรอต้า
เนี่ยเหรอ
อืม
เปิดโซนใหม่เยอะอยู่นะ
เดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อนให้ดูแค่นี้เดี๋ยวเราค่อยลง
แต่ว่าไฟสมัยแบบร้านปัจจุบันตอนนี้มันมันไม่
โอ้มีคน mention แบบมีคนแบบในทวิตเยอะมากว่าติปีนี้ตีมอะไร
อันนี้อันนี้กลับมาอยู่มันบอกมันกลับมาอยู่
คลิปแกล้งอ่ะจริงๆมีเยอะมากแต่สงสาร
เดิมนะ
<laughs> จริง
มีเยอะมาก
คนเดิมส่วนน้อย
นี่ถ้าโทรศัพท์อีกเครื่องนึงไม่พังก็คือ
เออไม่มีมึงมึงไม่น่าไปแล้วเนาะ
บางอันคือแบบว่าเกินเกินกว่าจะลงได้อะ
เสื้อเดียวกับพี่เวนนาอ๋อที่เธอเปิดรูปให้ดูเมื่อกี้ก็คือเสื้อชุดนี้
เออเสื้อจีค่ะดิ
ธีมดิสนีย์ใช่ค่ะธีมดิสนีย์
เลยเมืองนี้คนเดิม
ปีนี้คือธีมดิสนีย์ ขอเลยได้ปะเนี่ย อุ้ยอันนี้แซวผมฉันไหมเนี่ยคนเนี้ย
<laughs> พี่ครีมกินโรตีใจใหม่ไหม เรื่องไม่ถูกจะดูพี่ครีมหรือเจ้าเซฟ
ฮะ
ฮะเซฟไรเหรอ
พูดจริงเหรอเซฟอะไรเหรอ ไม่นะ
ก็ไม่กินปะวะ ไม่ใช่ขายหรอ
เซฟไลท์เหรอ
มึงดูอย่างเมื่อก่อนดิ เมื่อก่อนหน้าไฟหน้าไฟปะดูตัวจี๊ดดิ
พี่จีจี้ใส่แอเรียล
ฮะ
แอเรียลนางนางเงือกปะ
ใช่
อีบู
อุ้ย บูมชอบแอเรียลทุกคนลองไปบอกทุกคนลองไปเม้นแบบ
ดูตัวชีเมื่อ
เออ
ทวิตใน Talk with Boom อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยที่มันมีแท็กอะแล้วบอกว่าอยากเห็นแอเรียลบูมจังเลย
ก่อนนี่มันออกหมดเลยนะอันนี้ก็ออกไป อันนี้ก็ออกไป พ่อหมีไหนวะเนี่ยพ่อหมีก็ออกอันนี้ก็ออกมือคือมันมันออกแบบเยอะมากอ่ะมึงตัวตอนนี้ก็ออกไปเยอะ
อ๋อเซฟไปเก็บโปรเจกต์
อ๋อวันนี้ไอ้นี่ที่ไอ้นั่น
สนามเป้า
สนามเป้าวันสุดท้าย
เอามันดูน่าไปอ่ะพอมาหาแล้วแบบ ตอนนี้อันนี้ยังดีอยู่ อันนี้ยังใครชื่อชีบ้าง
จริงๆเมื่อวานที่เราไปเอ็มเอ็มโคเทียป่ะเออ
อืม
แต่พอตัวที่ชีมันออกไปหมดมันเลยแบบ
มีแบบบางคนแบบ
รู้สึกไม่น่าไปอ่ะ ถูกปะ
อ๋อใน X บ้านโปรเจกต์ไลอ๋อไลจีโปรเจกต์
คือแบบเมื่อก่อนโอ้มีเฟียอะไรอย่างเงี้ยผู้ชาย
เปิดหน่อยดิอ่าเซฟจีโปรเจกต์ ที่ปฏิบัติธรรมพ่อน่าจะชอบจริงๆพ่อบอกว่า
เพิ่งบวชมา แม่
เดี๋ยวต้องรอดูคลิปว่าทุกคนว่า
เมื่อก่อนอ่ะมันน่าไปอ่ะ
เป็นยังไง
หน้าตาคนแล้วมันดูน่าไปอ่ะพอมาตอนนี้มันแบบ
เซฟจีโปรเจกต์ นั่นไง ฟิลเตอร์หลุด
ที่ดอกแกซื้อ Shopee แล้วถ่ายรูปอย่างนี้ รีวิวเออได้รีวิวศูนย์จุดห้าคอยอ่ะ ไม่จริงจังเธอที่เราถ่ายอย่างนี้มันจริงจังมากมันถ่าย
ฉันละ เห็น
เออ ถ่ายเยอะมากเลย
รักเสมอ
ลองไว้ลูกจูดิ
สวัสดีค่ะ
บทรู้ก็มีแนน
ไอ้ต้ามันตกซ่วงปะวะ
ใช่ใช่เสื้อ
อะไรนะ
เสื้อที่พี่กิมใส่ คล้ายกับเสื้อ
อันนี้ก็คือเราอ่ะเป็นครอบครัวเดียวกันที่เราใส่เสื้อ มาทุกคนอย่าพูดแบบนั้นสิ
เมาเมาแต่ทีหลายคนเมา
เสื้อตัวหนึ่งคือใส่กันครบแก๊งไงคะ มีคนอยากอะไรด้วยอ่ะ
อ่ะมาใครอยากไลฟ์สดด้วย
แก้วอยู่ร้านหรืออยู่บ้าน
เอาแก้วอยู่บ้าน
มามานี่หน่อยหุยน่าหลุด
เอาไปช่วยเหลือแก้ว
เออไม่รู้เลย
รีวิวอีกแล้ว
แป๊บนึงเปลี่ยนเอฟเฟกต์ก่อนอ่ะ
บอกว่าว่างไหมแล้วพิมพ์มาทุกวันอ่ะ
หนักซ้ายเนาะ
มันจากซ้ายคือแบบ คือแต่ทำงานเลย มาแล้วปะ
ไอ้ต้ากูตาลายเลย ไม่ได้นะ
สวัสดีครับ
เขาใจว่ากินเสร็จๆแล้วก็
น้ำเปล่า
อะไรดีกว่า จริงเหรอครับเจอพี่ต้าที่เอ็มคอด้วยครับ ไปไหม เก็บใจตังยัง
จ่ายแล้วเรียบร้อย
มึงลองถามดูดิว่าพรุ่งนี้ใครไปดอกของบ้าง
พรุ่งนี้ใครไป drop ของบ้างครับ
เอาของขวัญมาให้จี
โอ้ขนไปให้ พี่ต้าใช้ eye cream อะไรคะเอาฟิลเตอร์ออกให้ดูไหม อืม ไม่ใช่ eye cream เนาะตาดำ
ผมเขาอยากลงไปแล้วเขาเดินไม่ถึงมึงมึงต้องโดนระบิด มึงจะตกกูเดี๋ยวกูเข้ากว่าเดิม บอกว่าอย่าตกนี่แล้วก็จะกระเป๋าเนี้ยถูกไปที่มึงเจอกระเป๋าแพง
เขาทำอะไรคะไม่ยุ่งบุกกี้
แล้วก็กระโปรงที่หนูแบบ
บุกกี้แกล้งบุกกี้
จับแชร์กันเลย
พี่พี่ต้าไลฟ์ต้าไลฟ์ไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ตากระตุกอ่ะ
แมสวันหนึ่งใช้หนึ่งแพ็คอะก็หาย
โอ้โห
ร้องเพลงที่ร้องล่าสุดให้ฟังหน่อย
มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรงรั
ไม่ตอนไปไอ้นี่ไปญี่ปุ่นกูพกแมสไปประมาณสามแพ็ค
ก มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้าย
เหมือนตั้งแต่สองวันแรกเขาแม่ง ถอดแล้วก็ทิ้งถอดแล้วก็ทิ้งทิ้งวางตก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 
คือน้ำตา
วันนี้เขาห้ารอบแล้วครับ
ไม่มา ทายกันว่าผู้ชายมันจะพาจะให้อะไรในวันเกิด
ไม่ให้
เห็นไหม กูกูรู้อย่างหนึ่งพี่แชมป์จะลืมวันเกิดกูไหม เพราะพี่แชมป์บอกกูว่า
มีชอบกัน
จะพาไปเลี้ยงข้าววันวันเกิด
นะในมีชอบกัน
เต้นให้ดูปะเพลงนี้
มี
เคยกลับไปเต้นให้ดู
มึงบอกบอกทุกคนรอคลิปที่จะไปวันเกิดจีอะเราคลิปรวมทุกอย่างคลิปที่มึงจะตัดอะ
อ๋อจะรอรออยู่ครับอ๋อเดี๋ยวถ้าว่างนะครับ
อืมเอ้ยเราไปดูของกันดีกว่า
ไป
เดี๋ยวมันจะเย็นเย็นเย็นกว่านี้
ทุกคนครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ใครไป drop ของที่ ดี เอ็น เอ Cafe
เดียเนออนนุชออนนุช
เจอกันนะครับ อ๋อ ดี เอ็น เอ อ่อนนุชเจอกันนะครับ ไม่บอกหรอกไปตอนไหน
เจอกันนะคะหันมาดิ เจอกันนะคะ
ฉันอาจจะไม่ได้ไป
ตอนเที่ยงถึงกี่โมงวะสี่โมง ใช่หรอของสี่ชั่วโมง
ใช่
ไปจ้า
บ๊ายบาย
ไปแล้วเหรอ